สวัสดีทุกคนตอนนี้นะคะพี่กีต้าร์ก็กำลังเดินทางไปหาเจ้าไอนั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเจ้าไอเราจะไป Surprise เจ้าไอกันนะคะ ตอนนี้ก็มีของขวัญด้วย นี่เราจะไปให้เจ้าไอกัน ไปดูว่าเจ้าไอจะ react ยังไงไปดูกันเลย ก็ใกล้ถึงบ้านเจ้าไอแล้ว บ้านเจ้าไออยู่ข้างหน้าแล้ว เจ้าไอจะอยู่หรือเปล่าไม่ใช่มาแบบไม่อยู่ไปดูกัน บ้านเจ้าไออยู่นู่น เห็นไหมเต็นท์สีฟ้า ไปกัน จะมีบ้านสองหลังนะ ถ้าเจ้าไออยู่บ้านย่าก็คือจบเลยนะ <laughs> ขออยู่บ้านแม่แล้วกัน ถึงหน้าบ้านคนนี้แล้ว แล้วพี่ก็มีของขวัญมาให้ด้วย อ่ะ นี่ อ่ะ ดูอันแรกก่อน What is this? <laughs> เออ this is shoe cream and this one no <laughs> it's a shoe cream อ่ะ and this one อ่า
กุ้งกุ้ง
no <laughs> it's not plastic bag เออจำได้ป่ะโมจิเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวให้เจ้าไอไปเปิดดูดีกว่าว่าเจ้าไอจะได้อะไรอ่ะเจ้าไอเจ้าไอแกะเลยว่าพี่ซื้ออะไรให้ เจ้าไอจะคาดไม่ถึง <laughs> It's unexpected อันแรกเอาเอาเอาทีละอันเอาทีละอันคืออะไรบ้าง วันนี้วันเกิดเจ้าไอนะ Happy birthday เจ้าไอ <laughs> มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเอาออกทีละอันเอาออกทีละอัน แหมสิ่งแรกก็คือ <laughs> คืออะไร <laughs> เออจะจะเป็นขนมโบราณนะเป็นขนมยุคพี่
จาจา
เออเผื่อจะไอ
ไม่เคยกินมาก่อนในชีวิต
เออ เดี๋ยวจะไอจะได้ไปรีวิวในช่องตัวเอง พี่ซื้อมาให้หนึ่งแพ็คเลย <laughs> ทำไมทำร้ายข้าวของพี่อย่างนี้
กลับบ้าน
<laughs> อ่ะ ต่อไป อะไรเอ่ย เดน คืออะไร
Lollipop
Yes
popping
it's a popping candy ใช่แล้ว
มีหลายอันเลยเนี่ย
ใช่
ไปโมจิเอากลับบ้านเหมือนเดิม
<laughs> ระวังระวัง อ้ายโมจีน้ำลาย เอ้ย <laughs> ทำไมเละอย่างนี้ล่ะ อ่า ให้อะไรด้วย เซเว่น บี ซี ด้วย
อ่าฟิต
No, it's not fish oil, it's เซเว่น บี ซี อ่ะ
เราจะตั้งหวัดก่อน
อันนี้ เอากินต้านหวัด ต้านไวรัสได้
ต้านไวรัส โควิดสิบสาม
เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เสริมภูมิคุ้มกันไง แล้วก็
หมดแล้วครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมด ถ้าให้เจ้าเยอะนะ แต่ นี่คือ
อ่า
สบู่มะละก ไง เออ C E Y whitening ใช่เอาไว้กิน ไม่ใช่ <laughs> อ่าโอเค นี่ก็คือของขวัญที่ให้เจ้าไอนั่นเอง เออ
ยังเหลืออีกอย่างหนึ่ง
คืออะไร เพื่ออะไร ไม่ใช่ก็คือหาของของห่อไม่ทันนะ หาแบบเขาเรียกหาแพ็กเกจไม่ทันนะนี่แหละนะให้เจ้าไอนะ แล้วขอให้เจ้าไอนั้น เป็นเหมือนเดิม <laughs> นะแบบนี้ที่ไม่ได้มาถ่ายนานมากนะเป็นสามสี่เดือนนะพี่ก็ขอให้เจ้าไอนั้นตั้งใจเรียน
ไม่ได้เจอกัน
มากยิ่งขึ้น <laughs> ก็ยังทำลายพี่เหมือนเดิมนะ
ทำร้ายหน่อยเถอะ
ขอให้เจ้าไอหล่อๆรวยๆเฮงๆได้แฟนสวยๆได้แฟนดีๆ
หล่ออยู่แล้วหล่ออยู่แล้วหล่ออยู่แล้ว
นะ <laughs> แล้วก็ขอให้เจ้าไอขยันขึ้นมากกว่านี้ตั้งใจมีความตั้งใจขึ้น
ขยันอยู่แล้วขยันอยู่แล้ว
มากกว่านี้ไงเข้าใจปะก็มีเพิ่มมากขึ้นเองนะส่วนวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย See you นี่เห็นไหม
เจอกันใหม่เมื่ออันนี้หมด
<laughs> อันนี้สปอนเซอร์เอาให้พี่มานี่ไงจ้อยถึงได้เจอพี่เห็นปะพอจ้อยบอกว่าแค่เจอพี่ก็ดีใจแล้วใช่ไหม
สปอนเซอร์บายช่องไอ
<laughs> ใช่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ช่องเจ้าไอไว้ end credit ด้วยนี่นะคะถ้าใครอยากติดตามเจ้าไอเองแต่ถ้าใครอยากเรียนพิเศษกับพี่กีตาร์ก็ทำไมก็สามารถติดต่อได้ที่
สามารถติดต่อได้ที่ไอ
เกินไปไหมติดต่อได้ที่จอยเนี่ยติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook Study by CWS เหมือนเดิมนี่สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย See you next clip. Bye.
อืม